โอเคครับ คุณผู้ชมทุกท่านฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ PGamer TV นะครับผม channel แคสเกมแห่งเมืองไทยที่น่าจะกาที่สุดนะครับผมว้าฮ่าฮ่าแล้วก็อยู่กันในเกม LEGO Harry Potter Year ห้าถึงเจ็ดนะครับผม โอ้ย เหนื่อย เอาเฮ้ย <laughs> มันอยู่ตรงนี้ได้ไงซูซานโบนส์โอเคครับ ไม่สนใจมันคือใครก็ไม่รู้นะครับผมอยู่ดีก็มีให้เก็บช่างมันครับ ตอนนี้ครับอยู่กันใน part ที่ สิบเอ็ด นะจ๊ะนะครับผมก็คลิปนี้ผมมีการเอ่อจัดแต่งเสียงไมค์ผมใหม่นะ อาจจะ อาจจะชัดขึ้นหรือว่ามันจะมีเสียงช็อตนิดหน่อยนะฮะ ก็จริงๆมันก็มีทุกคลิปนะ แต่นี่ผมเตือนไว้ก่อนว่ามันอาจจะดังกว่าทุกคลิปนะครับผม ก็ไม่น่าแต่ก็ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่าเสียงผมก็ชัดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผม อันนี้อาจารย์แกทำไมเขาจะสอนคาถาอะไรเรา ถ้าเห็นจากรูปปั้นเหล็กแล้วเนี่ยเขาน่าจะสอนคาถาระเบิดแล้วครับ จริงๆด้วยนี่ไงล่ะกูได้มาแล้วคาถาระเบิดเป็นไงแล้วมึงโบยาเขาให้เราทำลายเออหกอันเลยทีเดียวชมนะครับ ทีเดียวเชียวเดี๋ยวผมเอาทำลายแล้วทำลายได้อีก อืมยิงทิ้งยิงทิ้งโอ้โหเงินสะพัดครับเงินสะพัดมาแล้วโอเคเอ้ยติดติดติดอ่ะหนึ่งสองเยี่ยมเงินมันเยอะจังวะอดใจไม่ได้จริงๆนะครับผม <coughs> ต้องเก็บตลอดเวเฮ้ยนี่เดือฐานเดือฐานโอ้โหมีเหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินแล้วก็เหรียญไอ้นั่นด้วยเหรียญเหรียญน้ำเงินนะครับผมที่ได้อันละหมื่นนะเออเนี่ยเหรียญน้ำเงินนะครับผมผมบอกว่ามันมันได้ทีละหมื่นละหมื่นบาทนะครับผมมันเรียกสกุลเงินเกมนี้มันคืออะไรผมไม่รู้นะแต่มันได้ทีละหมื่นนะครับผมเหรียญเนี่ยสุดยอดมากแล้วก็เหรียญม่วงครับเหรียญม่วงมันได้ทีเท่าไหร่วะเอ๊ะหรือว่าเหรียญม่วงได้ทีละหมื่นวะหรือแล้วไอ้เหรียญนี้ได้ทีละห้าพันเงี้ยเออไม่รู้ว่าค่าเงินมันคิดกันยังไงเกมนี้ก็ไม่รู้นะฮะแต่เก็บไว้เงินในเกมนี้คนสงสัยว่าเก็บไปทำไมวะกูก็ไม่เห็นมึงซื้อเลยเลยเอาไปซื้อนะครับเอาไปซื้อได้ไปซื้อคาถาแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะฮะแต่ผมไม่ได้ซื้อให้พวกคุณเห็นแค่นั้นเองครับผมคือจะซื้อต้องออกไปที่ตอกไดอากอนนะครับผมหนึ่งจะซื้อได้แต่จะเอาเลยอันหนึ่งครับผมน่าจะอยู่ข้างบนเนาะมันขึ้นไปเลยนี่หรือเปล่าน่าจะใช่ครับผมเย้อ๋อคาถาชื่อ Reducto แล้วอันไหนคือครูซิโอครูซิโอโรงเรียนไม่น่าสอนนะจ๊ะเดี๋ยวไอสัตว์เร็วๆดิเงินนั่นไงเงินหายเลยโอ้ยระยำเว้ย เออแล้วโอ้โหเงิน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 ว้าโอเคครับตอนนี้เราได้รีดักโตมาแล้วนะครับรีดักโตนะครับผม <laughs> รีดักโตโอเคออกเอ้ยเออนี่นี่ไง ก็เห็นว่ามีมันน่าจะมีเออเลโก้ล่องหนอยู่แต่ไม่มีแหวนไม่มีแว่นเมื่อกี้เจอแว่นพอดีนะครับผม ก็ทำอะไรให้อาจารย์แกก็ไม่รู้นะครับผมอาจารย์แกทำไมตบไม้ตบมือแบบดีใจของกูมาแล้วแล้วก็ตบไม้ตบมือเรียกเรียนมาแล้วเรียนมาทำอะไรกันอ๋อ เรียกเรียนมาร้องเพลงครับผมไปประกวด The Voice โอ้ย อุ้ยขอโทษครับขอขอขอโทษครับเมื่อกี้คือ <laughs> เมื่อกี้ผมโหลดหนังไว้อยู่แล้วมันอยู่ดีมันเด้งไปข้างหน้าเดสก์ท็อปนะครับมันเลยหยุดถ่ายไปตะกี้โทษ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 กลับมากันต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะว่าผมโหลดอะไรค้างไว้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้งไปอีกเดี๋ยวมันจะเสียเวลาบรรยากาศนะครับผมตัดคูตัดคลิปตัดคลิปสักครู่เดียวครับผม โอเคครับกลับมากันแล้วครับผมไปจัดการเรื่องดาวน์โหลดแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเคมาต่อครับเมื่อกี้มันผมไปหนีบสายไมค์นะครับผมโทษทีโอเคตามพี่นี่หัวขาดไปครับผมไปภารกิจต่อไปนะจ๊ะก็ได้เรียนดิฟเฟนโดไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวข้างบนข้างบนกลับ <laughs> กลับก่อนข้างบนนั่นไง นั่นไงนั่นไง ไปยิงแป๊บหนึ่งเห็นมึงมาหลายเห็นมึงมาหลาย part แล้ว อยากยิงเหลือเกินได้คาถาไปแล้วร้อนวิชาเขาบอกกันงี้นะครับผม <laughs> ร้อนวิชานี่อะไรมึงโอ้ย สุดยอดเงินแบบสะพัดเลยกันเลยทีเดียวเชียวครับผมมีกี่อันกูทำลายหมดครับผมนะ yeah เงินเยอะครับผมจะครบล้านแล้วผมจะครบล้านแล้วเป้าหมายเป้าหมายอีกอย่างนึงในเกมนี้ที่ผมอยากทำมากที่สุดครับแต่ไม่เคยทำได้ทีคือเก็บเงินให้ครบล้านครับผมจริงๆผมไม่เคยตั้งแต่เล่นเลโก้มาไม่เคยเก็บเงินครบล้านเลยเนี่ย เหลืออีกสองแสนก็จะครบแล้วครับตอนนี้ yeah เขาพาเราไปไหนวะเนี่ยเอาไม่ได้กลับบ้านกริฟฟินดอร์ครับผม พาเราไปไหนวะ มึงพากูไปไหนครับคุณนิโคเกือบขาด เออโอ้โหขึ้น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 โอ้โห ขึ้นสูงนะเนี่ย มาช่วยดึงหน่อยครับนี่ ช่วยกูดึงสิครับ เออนั่นแหละช่วยกูดึงเออนั่นแหละ เออฮะ อย่า ขึ้นไปตรงนี้เป็นเอาไปเจอดับเบิลดอร์ครับผม ไปเจอดับเบิลดอร์ดับเบิลดับเบิลดอร์บอกว่า ดับเบิลดอร์เรียกแฮร์รี่มาพบครับผม จานผมยังไม่ได้เลย ความทรงจำอาจารย์สลักฮอนอ่ะ ไม่เป็นไรเว้ยมาดูความทรงจำผิดๆกันก่อนคือ ดับเบิลดอร์ใช้ดูว่าความทรงจำที่เขามีอยู่น่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เอ่อของจริงครับผมคือเหมือนถูกปลอมแปลงมาครับผม อาจารย์ แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยฮะ เฮ้ยทีวีไม่มีสัญญาณเนี่ยซาซานั่นแหละเอาโยนทิ้งกันเลยทีเดียว อ่าโอเคครับผมคือเขาบอกว่า ความทรงจำที่มีของอาจารย์สลักฮอนเนี่ยอาจารย์สลักฮอนแกบิดเบือนนะมันไม่ใช่ของจริงครับผมเพราะงั้นเราต้องไปเอาความทรงจำที่แท้จริงมาและถามว่าทำไมอาจารย์สลักฮอนแกถึงบิดเบือนครับเหตุผลก็คือแกกลัวเจ้าแห่งศาสตร์มืดนั่นเองครับผมว่าจะตามมาเอาชีวิตแกนั่นเองครับผมเราก็ต้องไปเกลี้ยกล่อมแกให้ได้ครับว่ากูต้องเอามาให้ได้นะครับโอเค part นี้ก็น่าจะได้อาจารย์เอ้ยได้ความทรงจำของอาจารย์แกมาแล้วล่ะฮะ ตามภารกิจไปเยย นะครับผมดิฟโด ไม่ใช่ดิฟโดริดักโต ริดักโต ริดักโต อ่าเข้าไปแล้ว โอเคออกมาน่าจะเป็นธงใหญ่เข้าไปใน ห้องกินอาหารหรือเปล่าใช่สิไม่ใช่เว้ยกูไม่เคยได้เข้าห้องอาหารเลยนะตั้งแต่กูเล่นเกมมานั่นมอฟอยอืม มาดิมอฟอยมอฟอย <laughs> ไม่ตายทีวะไอสัตว์ไอสัตว์ <laughs> รัวเป็นชุดเลยนะเว้ย โว้ยเอ้ยสัตว์ไม่ก็ไม่ครับ โอเคมาดูตรงนี้กันหน่อย เอาห้องนี้เปิดแล้ววะ เฮ้ยเอา ดำมืดเอาไม่ใช่เว้ย นี่มันทางออกไม่ใช่ห้องซะหน่อย โอเคช่างมันไปนี่ไงจารย์สลักฮอนจารย์สลักฮอนมาดิโอ้โห ยิงอาจารย์ไม่ได้นะครับผมเวทแม่งสะท้อนกลับกันมาเลยทีเดียวเอ้ยนี่ไงกล่องวิสลี่ร้อนมาเล่นหน่อย กล่องวิสลี่ครับผมน่าว่าเลยเชียวใส่กันเลยแล้วก็ปีนขึ้นตรงนี้ได้นะครับผมนั่นนั่นนะ เฮ้ย ถ้าเกิด ผมว่าตรงนี้มันจะต้องเป็นไอ้ที่คุณฟิลต้องการแน่นอนนะครับผม ให้เดานะ ต้องใช่ เอาออกมาเอาไม่ใช่เหรอ มันคือเอารอนรอนเก็บรอนกันเองรอนกรีนเชิ้ตครับผม อ๋อ โอเคไปไปไป อ๋อนี่มันไปอยู่ในห้องแห่งไม่ใช่ห้องต้องประสงค์นี่มันทางเข้าห้องต้องประสงค์นะครับผม มันจะเปิดให้เราไหมวะ ไม่เปิดไว้ฮะ โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ ตามอ่ะเฮ้ยทำไมไปทางนั้นล่ะเฮ้ยอืมยิงเลย อือหือพังเลยพังเลยโอ้โหเงินสปาร์ตโอ้เอ้ยเอาอย่าเพิ่งเข้า เฮ้ยโอ้ย เป็นยังไงเนี่ย เอาทำไมมันดำมืดอย่างนี้ล่ะ ทำไมมันดำมืดเหมือนเกิดอะไรขึ้นวะเกมเกมบั๊กนะครับ น่าจะเกมบั๊กครับ เอาไม่บั๊กเว้ยโหลดมาละ อ่า loading loading now loading เร็วดี อ่า มันน่าโหลดนานจังวะคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับอ่ามาแล้วมาแล้ว โอเคมาหาอาจารย์สลักคอนครับผม
Hmm.
อาจารย์ขอความจำความทรงจำหน่อยอาจารย์บอกไม่ให้เว้ยกูหวง
Hmm.
รอนบอกจะทำไงดีเอ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นมันอะไรอ่ะเฮร์รี่บอกจะพึ่งอ้าว กินช็อกโกแลตไปอ๋อคือตามในเรื่องอะแฮร์รี่เขาจะโดนยาเสน่ห์ครับแต่รอนเสือกไปแดกก่อน
Hmm.
แฮร์รี่ก็เลยต้องพารอนไปหาอาจารย์สลักฮอนอีกนะครับผมมาอีกละ อาจารย์ช่วยหน่อยเพื่อนผมแม่งจะเป็นเกย์อยู่แล้ว อาจารย์บอกเออเข้ามาเข้ามาอือหือดวงตาเป็นประกายกันเลยทีเดียว เปิดดูซะหน่อยสูตรยา ลบล้างยาเสน่ห์ครับผม ก็ต้องไป ลนลนคางผีในป่าช้ามาครับผมต้องสวดมนต์เป็นเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับผมนั่นมันผีไทย <laughs> มันหมอผีไทยหรือเปล่า <laughs> โอเคโทษโทษอ่า ตรงนี้ต้องการน้ำครับผมเดี๋ยว ต้องการน้ำก็ต้องใช้อควาเมนติ ใส่เข้าไป อ่าได้มาแล้วครับผมแล้ว ในนั้นมีอะไรเฮ้ยตรงนี้ อ่าโดดอ่ะอืมนั่นแหละเก็บเงินครับเก็บดะอย่างเดียวเลยทีเดียวเชียวนะฮะโอเคเงินอีกแล้วครับผมในนี้เป็นไรอาจารย์ เป็นแก้วเป็นเหล้าแล้วก็เป็นแก้วสามอันครับผมแก้วสามอันกูรอนกูรอนแฮร์รี่เอ้ยกูรอนกับศาสตราจารย์ก็ครบเลยนะครับผม กูจะพูดให้ยากทำไม โอเคตรงนี้ต้องใช้ริดักโต ริดักโตโอเคเยี่ยมยอด เอาอ้อเอาส่วนผสมไปใส่บอ ยาสลายคลายเสน่ห์ แต่ละส่วนผสมนี่มึงไม่ใช่ของที่จะกินได้เลยนะบอกตรง โอเคเอามาครับอันนี้ไปใส่ในเปียโนแล้วอุ้ย ตังหล่นมึงต้องเล่นเปียโนปะเนี่ย ให้เล่นเปียโนไม่ใช่ไปดึง เล่นเลย yeah เป็นไงละมึง เศร้าใจอยู่โยนมาให้กูนั่นแหละมันคืออะไรวะ <laughs> เต้น เต้น ดูเขาเต้นโอ้แย่แล้วโอเคใส่แว่นสามมิติกันครับผม เงียบ อ่า แย่เลยโอเคยิงให้หมดครับผมแล้วก็ตัดตั้งใหม่โอเคได้เงินเพิ่มนะจ๊ะ เลโก้ล่องหนต่อเข้าปุ๊บเป็นอะไรน่าจะเป็นรูปเลยวะ โอ้ยโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะ อ่าแล้วก็ the potion is ready ready โอเคมันบอกว่า potion กำลังจะใกล้สำเร็จสมบูรณ์แล้วนะแจ๊ะนะแจ๊ะ โอเคมันน่าจะได้ได้มาละถ่านแล้วต้องใช้ก้อนถ่านแต่ละอย่างส่วนผสมแต่ละอย่างนี่ไม่น่าจะกินได้เลยนะกินไปนี่ไม่ได้สลายคายาเสน่ห์เดี๋ยวสลายวิญญาณกูด้วยแล้วมั้งเนี่ย เอาร้อนแดกไม่ต้องจุบ <laughs> แดกเร็ว แดกเร็วดิเออนั่นแหละเอาหายแล้วดิมึงจานอูขอโทษครับ <laughs> โลงอก จานดีใจบอกเอ้ยเลี้ยงฉลองเถอะโอ้โห กิ๊บเก๋ยูเรการอนแดกไปครับแล้วก็ อ้าวโดนยาพิษ เหมือนในแชมเปญจะมียาพิษนะครับผมตามเรื่อง เอาแฮร์รี่บอกเฮ้ยเดี๋ยวจานช่วยหน่อยดิเพื่อนผมจะตายห่าอยู่แล้ว อ้าวโอ้โหยังจะล็อกอีกไอสัตว์เพื่อนกูจะตายห่าอยู่แล้วแล้ว โถจานแล้ว จานไม่มีกุญแจเหรอจานนี่มันอะไรเนี่ยเขากวาง หัวกวางเหรอ ในห้องมึงมีหัวกวางได้ยังไงล่ะเนี่ยเอาแล้วนั่นอะไรลงมาเฮ้ยเป็นเหล็กครับต้องใช้รีดักโตอุ้ยเอ้ยไปเข้าเข้าตอนไหนเนี่ย ไปเข้าทำไม โอเคลงมาแล้วครับเอ้ยเย่ เอ่อ มันคือโอเคได้กุญแจแล้วครับผมโอเครีบเลยรีบเลยเดี๋ยวเพื่อนกูตายเอาเร็ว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 อย่า ขายขายขายเปิดออกมาเปิดแล้วครับอ่าสมสมยาครับผมแฮร์รี่ทำอะไรสักอย่าง อ้าว กำลังหาว่าจะใช้อะไรดีครับผมเจอยังล่ะเพื่อน เจอแล้วครับโอเคครับแฮร์รี่ใช้อะไรดีวะต้องปฐมพยาบาลกันครับอ่าได้มาแล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้ครับผมแต่ยัดใส่ปากไปก่อน เอือเอือ <laughs> ตาย เฮ้ยไม่เอานะแฮร์รี่อ่ากูยังไม่ตายแต่กูก็ยัง มีไข้ปวดหัวตัวร้อน เป็นอ้าว อืมยาพิษขนาดแท้เลยทีเดียวเชียวแล้วมึงอะไรเนี่ยมัลฟอย อ๋อคือมัลฟอยครับ เอาแชมเปญนี้มาให้เพื่อจะ อาจารย์สลักฮอนเนี่ยจะเอาเป็นเป็นของขวัญให้ดัมเบิลดอร์ครับเขาต้องการตั้งใจจะฆ่าดัมเบิลดอร์มากกว่านะครับผม อะไรของมึงอะไรเนี่ย โอเคอันนี้เป็นถ้าจำผิดนี่เป็นตู้อันตรธานนะครับผมจะสามารถส่งของไปยังอีกตู้หนึ่งได้นะจ๊ะ ก็คืออีกตู้หนึ่งก็อยู่ในนี้ครับร้านบอกกี้ อะไรเนี่ยแหละ เอาแหลกแหลก รอเป็นไงบ้างมึงอย่าเพิ่งตายนะเว้ย เมาฟอย รอรอกูอยู่แป๊บนึงอืมไม่ได้รอหลบก่อนไม่เห็น โง่สัตว์ อ้าวเอ้ยตามหนังเนี่ยเราจะต้องมาคนเดียวนะครับไม่ใช่พาเราเนี่ยมันจะตายอ้าวแล้วไม่กูมาสู้กับมึงแล้วเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลอากวาเมนติอากวาเมนติไอเชี่ยกระจอกโอ้ เอาสัตว์มันมีคาถาป้องกลวยป้องกันป้องกันนะ ป้องกันนะโอ้โหไอสัตว์เฮ้ยมันเก่งอย่างวะ เดี๋ยวรอกูเปลี่ยนก่อน กระจอก ไอสัตว์โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กระจอกโอเคโอ้ย มันเก่งอย่างวะดิฟโดไม่ใช่รีดักโตรีดักโต ยิงมาเร็ว นั่นแหละไอเสือ งา มันต้องใช้คาถาป้องกันก่อนครับ เร็วดิไล่โอ้โหโอเค เอ่อ ใช้คาถา โอเคยิงมาแล้วเออตายแล้วตายแล้ว ออกไปออกไปปะทะตรงๆกับมันไม่ได้ครับไม่งั้นเราตายแน่นอนโอเคโอเคดิเฟนโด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 ไปเชื่อไม่ได้โอเค ได้อยู่ได้อยู่เยี่ยม รอนไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คุณจะเรียกรอนทำไมมาฟอยหนีเป็นห้องน้ำ มาฟอยบอกขอแป๊บขอเวลาแป๊บกูปวดขี้ไม่ใช่ <laughs> ขอ กูมาปวดขี้เลยตอนนี้ล่ะ เออ โอเคมีเหรียญทองมาให้ You need to know dark magic กูไม่ต้องการเหรียญกูบอกแล้วกูสายขาวกูไม่ใช่สายมืดนะครับผม นะฮะถ้าเกิดกูจะเป็นสายอื่นจริงกูจะเป็นสายเขียวเท่านั้นนะครับผม สายเขียวสายเขียวอีกแล้วเหรอบางคนบอก สายเขียวนั่นมันกัญชานะครับผมอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างกันเลยทีเดียวเชียว โอเคตรงเนี้ยที่เรามองไม่เห็นมันจะต้องมี ไม่มีไหมนึกว่าจะมี เอ้ยเอาตรงนี้ต้องใช้เอากอมเมนติเติมน้ำครับผมแล้ว โอ้ยเดี๋ยวทำไมกูลื่นแล้วเนี่ยโอเคตรงนี้ใช้นกรอนครับมันเป็นนกหรืออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ อ้าวขึ้นไม่ได้เหรอขึ้นได้สิ อ้าว โอเคเหมือนไปดัน อะไรสักอย่างโอเคกูให้รอนเติมน้ำดิ อ้าวไม่ใช่รอนจะทำให้เรา แต่กูเติมเองก็ได้ จัดน้ำใส่เข้าไป เดี๋ยวมาฟอยไม่มีน้ำล้างตูดครับ <laughs> ไม่มีน้ำล้างตูดบ้าไปแล้วโอเคเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปต่อไป อ๋อน้ำ อ๋อ ต้องทำให้น้ำมันไหลลงรางแล้วก็อ๋อเติมน้ำอีก เยี่ยมโอเคเรียบร้อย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 โอเคมีอะไรออกมาวะ มันคือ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  มันคือไดนาไมต์นี่หว่าไอ้สัตว์ <laughs> ระเบิดจะชัด โอ้โหมึง ห้องนี้เลยเหรอ อ้าวแล้วกูจะเข้าไปไง อ้าวเข้าไปไง อ้าวนี่แหละประเด็นเลยครับ <laughs> กูจะเข้าไปไงวะ โอเคทิ้งก่อนอ๋อต้องทำลายทิ้งครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหายเอามานี่เลย โอเค วางเรียบร้อยโรงเรียนจือแล้วไงต่อมันจะระเบิดเองหรือเปล่า มันจะระเบิดเองหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ต้องกดชักโครก กดชักโครกพูดให้มันให้มันเป็นระเบิดในท่อใช่ไหม อือหือโบง โบง ร้อนอือไม่ใช่มาฟอยล้างตูดหน่อยออกมาแล้วเว้ย โอ้โห ที่บอกว่ามาฟอยปวดขี้เนี่ยไม่ใช่ครับผมเนี่ยแหละปวดขี้ <laughs> ขอตัวสักครู่เดียวเดี๋ยวมาบาย โอเคครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับผมกลับมาต่อกลับมาต่อ โอ้โอ้เนี่ยโทษโทษโทษไมค์อาจจะช็อตนะครับ เมื่อกี้คือ ไมค์ตกครับ โทษโทษโทษโอเคมาต่อครับ กดรีเซียมเลยนะ ไปรีซูเม่ครับไม่ใช่รีเซียมมาต่อครับ เอามาให้กูไปสู้อีกแล้ว เอารอนไปสู้นี่ อ้าวโอ้โหเหี้ยไม่ให้รอนสู้ด้วยเอาให้กูสู้อีกเดียวมา โอเคได้ กระจอก โอ้ยเอากด A กด A กด A ย้ำๆครับผมต้านพลังงานอืมโอเค โอเคใช้ได้อยู่โอ้โหอะไรเล่าใช้อันเหลืองอันเหลือง เอามาเดเออ มาเดเออนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเลื่อนไมค์เข้าปากคนหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหใช้รีดักโต รีดักโตเลยเหรอเอาไม่ใช่เว้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วโอเคกด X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  โอเค มา โอเคเก็บอุ้ยโอ้โหเดฟโดเกือบตายอืมอย่าอะไรเล่ามาดิ มาดิ มาดิเออนั่นแหละ นั่นแหละเอาให้เสร็จเยี่ยม เป็นไง อืม อะไรเอ่ย แฮร์รี่จะใช้คาถาครับถ้าในหนังสือจะไม่ผิดมันจะมีคาถาหนึ่งครับมันเป็นคาถาคำสาปมั้ง เออ เออ มันเป็นคาถาที่ทำให้เลือดออกครับผม อ้าว <laughs> แล้วไงตัวมึงขาดสเนปมาเจอ แฮร์รี่จะทำอะไรเนี่ย ต่อตัวให้ เออ หนังสือเล่มนี้มันอันตรายเกินไปเราได้ตกลงกันแล้วว่าไม่นะจะทำลายยังไงดี จินนี่บอกว่าเชื่อใจกูเดี๋ยวกูเอาไปซ่อนให้เองอ่า นั่นไงล่ะ ลำบากกูอีก จินนี่จะเอามาซ่อนในห้องต้องประสงค์ครับซึ่งแม่งของเยอะสัตว์ เอาไงดีเนี่ยนะ เอช บี พี นี่แปลว่า half blood prince นะสกะนะจ๊ะนะสกะ <laughs> คุณพูดอะไรลงไปโอเคมาต่อครับผมในเอ๊ะในนี้มีอะไรวะเนี่ย ดิ้นยังวะ โอเคทำลายทิ้งครับผมดิฟเอ๊ะรีดักโตรีดักโตโครงกระดูกครับผมให้เดาไม่ผิดเนี่ยมันจะพอต่อเสร็จมันจะมาเต้นครับผมตึ๊ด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 นั่นไง โอเคครับผมมีโครงกระดูก มีโครงกระดูก โอเคโอเคใช้นี่อ่ะ อ่าอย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 ่ามันคืออะไรวะเนี่ย ยังกับบันไดนะจ๊ะ ใช่บันไดหรือเปล่า จริงๆด้วยเนี่ย อ๋อหอสุดยอด ปีนขึ้นไป เอาลงมา อ๋อ นี่นี่เอง เต้นอยู่ได้วะไอสัตว์ ทำลายได้ด้วยเหรอ หรือว่าให้ปล่อยต้องปล่อยให้มันเต้นไป อ่าโอเคตรงนี้ต้องเติมน้ำนะจ๊ะเอาก็ไม่ติ เติมบล็อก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 เออ อย่า ชิคเดออย่า ตรงนี้ต้องใช้สัตว์สัตว์นะครับผมเจนนี่ไหมวะเจนนี่เป็นตัวอะไรเนี่ย ปิ้ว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 ไอเชี่ยน่ารักว่ะ <laughs> น่ารักอะแก มันคืออะไรเหรอโอเคออกมาแล้วครับเป็นเขี้ยวนะฮะ ใส่เข้าไป ก็จะได้ยาชูกำลังขึ้นมาครับผมยาชูกำลังครับผมไม่ต้องกิน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กันเลยทีเดียว เป็นเดอะฮักแน่นอน มาแล้วดึงทีเดียวโอ้โหสุดยอด อ่าฮะ ใช้รีดักโตครับผมรีดักโต โอเค อ่า โอ้โห โอเคอะอะไร เฮ้ยอ้าว มีกล่องวิสลี่ด้วยครับผมเอ้ยเดี๋ยวเหมือนเราจะต้องยืนตรงนี้แล้วเราก็มีคนเสกขึ้นไปแล้วว่ะ ใช่ปะวะ ไม่ได้เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอเคเปลี่ยนเป็นจินนี่วิสลี่ครับผมเปิดได้ งา ในนั้นมีอะไร ในนั้นมีอะไรวะเทออกมา มีอะไรเป็น เออสนามทรายแล้วก็มีโอ้ โยนทิ้งให้เลยขอบคุณครับ เร็วดีเดี๋ยวเงินหายเออนั่นแหละ ไม่ใช่เลยเลยจริงๆห่วงเงินอย่างเดียว โอเคจัดให้เป็นที่เป็นทางให้ดูดีมีชาติตระกูล อ่าฮะ แล้วก็ถ้าเกิดกูทำอีกเป็นไงบ้าง โอ้โหเงินอีกเยอะเลยโอเคไปดูกล่องวิสลี่อันนึงครับผม เขาถืออะไรไปอยู่เอ้ยตาสลิธีรินครับผม ทำยังไงถึงจะได้มา ทำยังไงถึงจะได้มา ใส่เข้าไปสิสัตว์เออ แวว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 ปง มันคืออะไรวะ โอเคเอ้ยนี่ต้องใช้รีดักโต รีดักโตโอเคเยี่ยม เดี๋ยวทำลายทิ้งอีกได้ไหมไม่ได้เว้ยอ๋อเอาไว้ต่อนี่เอง อ่าโอเค เอ้ยทำไรอะ <laughs> เป็นแบรนด์วงเลยทีเดียว <laughs> ไอ้เหี้ยเกมแม่งฮาว่ะ ไอ้เหี้ยโคตรร็อกอ้าวไอสัตว์ <laughs> นี่มันพี่แอดปะเนี่ย <laughs> มึงเป็นโอ้โหเงินโคตรเยอะเก็บเร็วแฮร์รี่ช่วยกันเก็บหน่อยโว้ โอ้โห เดินเก็บคนเดียวไม่ทันแน่นอน โอเค จะได้ส่วนใหญ่มาครับ เฮ้ย จะทู จะทูนั่นแล้ว จะทูวิสาแล้ว อะไร ทูมันนี่วิสาเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยนะ <laughs> จำไม่ได้ครับผม แต่คือถ้าเกิดมันเต็มแม็กก็มันก็ขึ้นปุ้ง นี่ไง อย่างนี้เลยครับผม ทูวิสานะ ก็คือเงินเต็มแล้วครับผม แต่เราสามารถเก็บได้อีกนะฮะ คือเราเงินเต็มเราก็จะได้โกบิกเพิ่มนี่ครับผม มันเหมือนแบบ เคลียร์ objective ของในแต่ละ chapter นั้นนั่นเองนะฮะ โอเค ครบครับผมเอ้ย มีสอง สามอ่ะ มีสองแล้วก็ต้องมีสามสิ ใช่ไหมใช่ไหม โอเค ใช้ Diffindo มันคืออะไรวะ ยังกาไออะไรที่ทั่งทั่งทั่งอะไรทั่งตีเหล็กอะครับผม เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ตีเหล็กอะ โอเค ต่อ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  มันเหมือนเป็นแบบ ที่ยกน้ำหนักอะครับผม ที่มันเป็นแท่งน้ำหนักอะครับผม จบนะฮะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรนะฮะ ต้องใส่ อ๋อ ต้องถ่วงให้หนักเพื่อจะได้ อ๋อ นี่ไง นี่มันคือ นี่มันคือ ตู้อันธพาล แล้วยังไง อ้าว อะไรอะ อย่ากลัวเลยหนู อย่ากลัวเลยหนู เดี๋ยวพี่เปิดดูเอง ไอสัตว์นกแก้วนกขุนทอง บินออกมา แฮร์รี่บอก เหมือนกูเคยเห็นที่ไหนนะไอ้ตู้เนี้ย อะไรเยอะ
อืม
อย่าจุ๊บกูนะ จุ๊บกูแน่นอน อ้าว <laughs> โยนทิ้งเลยทีเดียว อ้าว หายไปไหน ฮ่า เสียดาย นึกว่าจะได้อะไรอะไรมากกว่านี้สิ โอเค จบแล้วครับผม สำหรับ chapter นี้นะจ๊ะ โอเค ไปดูกันหน่อยครับผม ทูวิสาแล้วไง โอ้ เงินเพิ่มยังไม่ครบล้านครับผม ดูว่าเราได้โกบิก โอเค ขอ new story ไปก่อนครับ เผื่อว่านี่ไงล่ะ มี cutscene ด้วย ไม่งั้นมันไม่ save นะฮะ นี่ไงคนที่ชอบรอนครับผม อี <laughs> รอนบอกว่าคุณน่าจะเลิกกับมันได้แล้วนะ ก็ยังไม่ได้ความทรงจำนี่หว่า อ้าว นั่นไง จานละคร จานบอกโอ้ไม่อยากเจอพวกมึงเลย แฮร์รี่บอกแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ต้องใช้ยา อ๋อ นี่เป็นยา lucky ครับผม เป็นยาโชคดีนั่นเอง ทำให้แฮร์รี่ เฮ้ย เหมือนกูต้องไปทำอะไรสักอย่างครับผม yeah ตอนนี้แฮร์รี่มีโชคดีอยู่ในตัวนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะนะครับผม มาต่อกันที่ part สิบสองก็ คลิปหน้านั่นเองนะครับผม ก็ใครที่ติดตามแล้วก็ตามอีกกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ใครที่ไม่ได้ กดไลค์และ subscribe นะจ๊ะ กูจะพูดทำไม นะครับผม ก็คือใครที่มาดูใหม่ครับผม กดไลค์และ subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แค่นั้นแหละนะครับผม ก็ถือเป็นกำลังใจให้กับคนทำนะครับผม ผมพูดไม่ดี ผมพูดเอ่อไม่สนุกยังไงก็ติชมมาได้นะครับผม ผมรับฟังหมดนะจ๊ะ แต่ว่าอย่าไปด่ากันเลยนะครับผม คือด่าแบบไม่มีเหตุผล อันนี้รับไม่ได้จริงๆว่ะนะครับผม อ้าวเฮ้ย ทำลายไป ก็เสกไปเล่นๆนะนะแต่ไม่นั่นแต่ก็ไม่นึกว่าจะได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ใกล้จะเปิดเทอมเข้าไปทุกทีแล้วนะจ๊ะหรือใครบางโรงเรียนอาจจะเปิดเทอมแล้วก็ตั้งใจเรียนกันนะเว้ยนะครับผมส่วนก็สำหรับผมก็ขึ้นม หกนะครับผมอาจจะไม่ได้มา อาจจะไม่ได้มา ลงคลิปบ่อยๆแล้วนะครับผมก็ต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัยนะจ๊ะก็เดี๋ยวรอเข้ามหาลัยก่อนครับดูว่าช่วงมหาลัยผมว่างหรือเปล่า ก็จะไปดูอ้าวเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ที่ฟิวมันอยากได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว แฮร์รี่เออคาถาโฟกัสเออนี่ไงฟิว เอาไปเลยเอาไปเลยเพื่อน นั่นแหละจงดีใจเยี่ยม โอ้โหโกบิกอืม yes ห้าสิบอันแล้วครับผมยา โอเคครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพูดหลายรอบแล้วบายครับผมบายบายสวัสดีมีชัยประเทศไทยทุกคนครับ
いけないその訳がいつって僕なの分かってる。踏み出す前一歩が僕らを救うから。勝ちも負けも何一つ決まってやしないのに、その火を消さないで。涙の向こうへ。